วันนี้นะแจ้งมานะครับก็คือวันจันทร์ที่หกมีนาคมธนาคารปิดนะครับวันจันทร์ที่หกมีนาคมธนาคารปิดนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ได้รับการยืนยันตัวตนเนี่ยสัปดาห์นี้คือสามวันนะก็คือวันเสาร์นะวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะนะครับแต่ก็สามารถสอบถามนะถ้าใครอยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับสาขาที่จะเปิดเนี่ยนะครับก็คือสอบถามที่เพจได้นะถ้าเป็นธกส.ก็จะเป็นชื่อเพจชื่อว่าธกส.บริการด้วยใจนะอันนี้เขาก็แจ้งมานะมีคนถามไปนะเขาก็แจ้งมาว่าสาขาย่อยศูนย์การค้านะ เอ็ม อาร์ ที สถานีพระรามเก้านะอันนี้เปิดนะเนี่ยสิบโมงถึงสิบเจ็ดโมง สิบเจ็ดนาฬิกานะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะนี่นะครับนี่สาขาบนสาขาย่อยบน เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ลองทักไปที่เพจได้นะถ้าเป็นเพจของออมสินก็เป็น จี เอส บี นะครับ จี เอส บี นะครับเนี่ยนะใน Facebook กันนะครับเราสามารถทักไปถามได้ว่าสาขาที่จังหวัดที่ท่านอยู่นะอ่าเปิดให้บริการนะที่ในห้างนะครับเขาก็จะเปิดทำการปกตินะของธนาคารออมสินก็เช่นกันนะเขาก็แจ้งมานะสาขาที่เปิดให้บริการเจ็ดวันนะครับแล้วก็สาขาที่อยู่ในห้างเนี่ยก็เปิดทำการปกตินะสำหรับวันนี้นะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันวันจันทร์ก็เปิดนะวันจันทร์ก็เปิดนะสำหรับสาขาที่อยู่ในห้างนะครับสาขาที่เปิดเจ็ดวันนะครับธกส.ก็เช่นกันกรุงไทยก็เช่นกันนะครับแต่กรุงไทยเนี่ยไม่ได้ทำกราฟิกมาให้ว่าหยุดยังไงแจ้งอะไรยังไงนะแต่คือเขาก็จะรู้กันนะครับว่าสาขาที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาเปิดเจ็ดวันไม่มีหยุดอยู่แล้วนะนะครับก็ลองสอบถามไปได้นะถ้าเป็นเพจของกรุงไทยจะชื่อว่ากรุงไทยแคร์นะกรุงไทยแคร์นะก็ลองลองค้นหาดูนะครับว่าเพจที่เป็นเพจของธนาคารเนี่ยนะครับเป็นชื่อชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็ลองทัก inbox หรือคอมเมนต์สอบถามได้เลยเขาจะมีคนบริการคอยตอบให้อยู่แล้วนะนะครับสอบถามไปได้นะนะครับหรือถ้าใครอยากจะให้ผมไปถามให้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะไปถามในเพจให้นะว่าสาขาที่ท่านอยู่เนี่ยนะมีมีตรงจุดไหนบ้างที่เปิดนะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะสัปดาห์นี้หยุดสามวันถ้าใครจะไปสาขาปกติที่เปิดจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสามวันนี้หยุดนะนะแจ้งย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะหยุดสามวันนะครับสัปดาห์นี้สำหรับสาขาปกตินะสาขาตามอำเภอนะสาขาตามหน่วยงานต่างๆนะที่ที่อยู่ตามอำเภออยู่ตามจังหวัดของท่านจะปิดนะนะครับจะเปิดเฉพาะสาขาที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าเท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยไปได้นะว่าสัปดาห์นี้ธนาคารหยุดสามวันนะครับหยุดสามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับก็คือเนื่องในวันหยุดมาฆบูชานั่นเองนะครับ